มาด้วยกันใช่ไหม เบิร์ดโพสต์เลขปริศนากลางดึกถึงแตงโมแฟนสาว งานพิธีไว้อาลัยแตงโมนิดาผ่านพ้นไปแล้ว แต่ข้อสงสัยการเสียชีวิตปริศนาการพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมรอฟังข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะออกมาอย่างไร เหตุสังคมยังค้างคาใจปมสงสัยหลายจุดที่ดูมีพิรุธเงื่อนงำ แม้จะมีการชันสูตรถึง2ครั้งว่าค่อนข้างตรงกัน ในขณะที่เพื่อนๆในวงการก็ยังคงโศกเศร้าและรอฟังความจริง โดยเฉพาะเบิร์ดแฟนแตงโมยังคงเสียใจหนักไปพักใจหามุมสงบที่ทะเล โดยเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเบิร์ดแฟนแตงโมได้ออกมาโพสต์ภาพที่เป็นตัวเลขปริศนาลง IG Story ซึ่งเป็นเลขโต๊ะเบอร์ 13 พร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ว่ามาด้วยกันใช่ไหม และใส่อีโมติคอนเป็นรูปหัวใจสีขาวทั้งนี้เลข 13 ที่หนุ่มเบิร์ดแฟนแตงโมโพสต์เป็นเลขประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับแตงโม ทั้งเลขวันเกิดของสาวแตงโม วันที่ 13 กันยายน 2527 และยังเป็นเลขทะเบียนรถยนต์ของแตงโมด้วย โดยหนุ่มเบิร์ดอาจสัมผัสได้ว่าแฟนสาวยังคงอยู่ใกล้ๆตัวตลอดเวลา แม้จะล่วงลับไปแล้วในขณะที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปไปเที่ยวทะเล และก็เจอเบิร์ดเดินอยู่ริมหาดด้วย ด้านเบิร์ดได้โพสต์ภาพลักษณะชายหญิงเดินจูงมือกันริมทะเลด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ